โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Fallen Hero นะครับครับผมคลิปนี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าวันนี้อัปเดตมีแจกนี่เลยนะครับตั๋วสุ่มแสงมืด สี่ถึงห้า ดาวโดยผมก็แจกที่สุ่มไปทั้งหมดตั้งแต่เกมเปิดมาก็สองร้อยยี่สิบกว่าครั้งได้มาสิบเอ็ดอันโดยอัตราออกห้าดาวอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สี่ดาวอีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกเลยว่านะผมเป็นคนที่สุ่มแสงมืดได้เกลือโคตรๆเลยนะไอ้สองร้อยยี่สิบกว่าครั้งนี่ตั้งแต่สุ่มมานะได้ห้าดาวไปสี่ตัวนะครับซึ่งซ้ำไปสองนะเรียกได้ว่าสวยโคตรๆนะห้าดาวที่ผมพอจะมีก็ได้จากสุ่มตู้ mythic ทั้งนั้นเลยนะเรียกได้ว่าไอ้ตู้แสงมืดนี่คือเกลือโคตรๆนะโดยตัวที่ผมอยากได้นะครับก็จะมี นี่เลยนะครับที่ผมยังไม่มีเยอะมากนะโดยตัวที่อยากได้ก็จะมี เอฟ ซี ซี นะครับอยากได้มากทีมถึกนี่ต้องมีตัวนี้นะครับถึงจะเก่งโคตรๆแล้วก็ Designer Lilibet นะครับเรียกได้ว่าโคตรเก่งเลย meta ปัจจุบันตัวแก้ทางพวกตัวเปิด debuff ทั้งหลายนะครับ ส่วนตัวที่เหลือก็ถ้ามันจัดไม่ได้อะไรจริงๆก็ขอสักตัวที่ไม่ซ้ำก็แล้วกันนะครับเอาละครับนะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับโอเคสิบเอ็ดครั้งขอห้าดาวสักตัวที่ไม่ซ้ำก็ดีใจแล้วนะครับโอเคครับลุยอ้าวเดี๋ยวอ๋อต้องกดรับก่อนโอเค มาอ่าใช้เลย ลุย ฮึบ อ่าตัวแรกมาเลยนะ Angel of Light ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่โคตรเก่งนะครับแต่ผมมีแล้วนะใครยังไม่มีตัวนี้คือโคตรเก่งเลยนะอีกสิบครั้ง มาห้าดาวสักตัว ผมจะรอดไหมในวันนี้ โอ้โห Assassin โคลิ ไปต่อ ผมบอกเลยนะสิบเอ็ดใบนี้ไม่ได้ห้าดาวนี่ซึมผมบอกเลยซึมหนักนะ ต่อไปครับ ยังแคมเพสสุริน ได้กลิ่นแปลกๆว่ะแปลกๆละ แปลกๆละ ผมว่านี้แหละมาแน่ ฮึบ โอ้โหสเปซ โอเคครับผมมีคอยซ้ำอยู่สามสิบเป็นสี่สิบพอดีนะถ้าห้าดาวมาจริงนะแต่โอ้โหซ้ำสเปซโอเคกูต้องหาของมาปั้นมึงสักวันนะไปครับอีกเจ็ดใบขอสักตัวนะตัวไม่ซ้ำ เอฟ ซี ซี มา เพียง โอ้ไอเธอ มาทำไมเนี่ยเจ้าชายผมว่าต้องเปลี่ยน channel แล้วว่ะ ผมอยู่ channel สี่ได้ห้าดาวแล้วเปลี่ยน channel ดีกว่าไปที่ channel เขารวมตัวกันดีกว่านะครับกด emote ไปหนึ่งที นี่ recruiting <laughs> มีคนเกลือเลยไปครับ โอ้ ไม่แล้วไม่เอา ฮึบ โอ้โห โลแมนโลแมนเลนแตกผมว่าน่าจะแตกว่ะ มา นี่แหละเบลเลียน โอ้โห ชีวิต ต้องมาแล้วล่ะช็อตนี้ ไป อารันเก้าแสงโอเค
I'm Araminta,
ได้ตัวใหม่มา
commander of the Silver Blade Company.
ก็ถือว่าไม่เกลือแล้วนะครับวันนี้ได้มาสองตัวถึงจะซ้ำเป็นหนึ่งตัวแต่ก็ได้เหรียญครบมาสี่สิบเหรียญเดี๋ยวผมไปหารอแรกเอาแล้วกัน โอเคนะครับได้ตัวใหม่มาถือว่าไม่เกลือแล้วอีกสองใบนะครับยังยังไม่หมด อีกสักตัวหนึ่ง จะเป็นไรไป เดี๋ยวนี้เนี่ยผม น่าจะตัวที่แปดเรามั้งเนี่ยมาครับอันสุดท้าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นมีอยู่จริงหรือไม่ โอเค โลมานมาอีกแล้ว โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะสำหรับการเปิด สิบเอ็ด รอบนะครับได้ห้าดาวมาสองตัวซึ่งไม่ซ้ำมาตัวหนึ่งก็โอเคมากแล้วนะครับไม่เกลือนะก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันครับผม